สวัสดีครับทุกท่านพบกันกับช่อง NaeyITSportClub กันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาเล่าข่าวสาร จากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เป็นข่าวดีมากประเทศไทย จะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก เป็นเวลา สอง ปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB รับปากให้ประเทศไทยจัดเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน วอลเลย์บอลเนชั่นลีก เป็นเวลา สอง ปี ในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ทางประเทศไทยอดได้จัดการแข่งขัน วอลเลย์บอล เนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสอง เนื่องด้วยโดน องค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก วาด้า ประกาศให้ประเทศไทยงด ห้ามเป็นเจ้าภาพรายการแข่งขันกีฬานานาชาติ เป็นระยะเวลาหนึ่งปีก่อนที่จะพ้นโทษแบน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา ทั้งนี้ นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เป็นข่าวดีเบื้องต้นว่า สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้รับการประสานจากนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รวมถึงดอกเตอร์ก้องสกลยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ว่าทางรัฐบาล โดยกระทรวงกีฬาและกกท.ตลอดจนกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ยินดีที่จะให้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ขอรับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน วอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีหน้า ตอนนี้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ประสานกับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB จากการประชุมร่วมกับ ดร.อารีกราซา ประธาน FIVB ที่ประเทศฟิลิปปินส์ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ยื่นเสนอขอเป็นเจ้าภาพไป ซึ่งทางประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ก็รับปากยินดีให้ประเทศไทย เป็นเจ้าภาพจัดในรอบคัดเลือก สอง ปีติดต่อกัน ในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ยังได้ให้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ช่วยทำแผนงานและงบประมาณมาดูว่า มีความเป็นไปได้ที่ประเทศไทย จะจัดรอบชิงชนะเลิศหรือรอบไฟนอล ด้วยได้หรือไม่ นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้กล่าว ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามขอบคุณครับ